ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้มาดูการใช้งานเครื่องตัดหญ้านะครับไม่ได้ใช้ก็ประมาณ3วันนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าเอามาใส่ตัวนี้นะนี่ ใส่ชุดหัวเกียร์ครับผม อันดับแรกเลยนะครับก็เปิดสวิตช์นะครับเปิดก็กดลงมาอย่างนี้นะ ทีนี้ตัวนี้นะ กดแยกน้ำมันนะกดแยกน้ำมันเข้าไปก็ทีหนึ่งสองทีสามทีก็แล้วแต่นะแล้วก็ดึงโช้คขึ้นมานะ ดึงโช้คขึ้นมาเสร็จแล้วก็ดึงสตาร์ทดูนะครับ ดึงสตาร์ท อุ่นเครื่องนะครับไปสักพักแล้วก็ เอาโช้คลงนะ เอาโช้คลงนะครับ ทีนี้เราก็พร้อมใช้งานนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ